สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่สองร้อยสิบสี่ สรุป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า นักบุญเปาโลกล่าวว่า สามีจงรักภรรยาดังที่พระคริสตเจ้าทรงรักพระศาสนจักร ธรรมล้ำลึกประการนี้ยิ่งใหญ่นัก ข้าพเจ้าหมายถึงพระคริสตเจ้ากับพระศาสนจักร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ พันธสัญญาการสมรสที่ชายและหญิงใช้สร้างชุมชนใกล้ชิดแห่งชีวิตและความรักระหว่างกันนี้ พระผู้เนรมิตสร้างทรงตั้งไว้และทรงกำหนดให้มีกฎเกณฑ์เฉพาะของตน โดยธรรมชาติ ชุมชนนี้ถูกจัดไว้เพื่อความดีของคู่สมรส และยังเพื่อให้กำเนิดและอบรมเลี้ยงดูบุตรด้วย การสมรสระหว่างผู้ที่รับศีลล้างบาปแล้วได้รับการยกย่องจากพระคริสตเจ้าให้มีศักดิ์ศรีเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ศีลสมรสมีความหมายถึงความสัมพันธ์ของพระคริสตเจ้ากับพระศาสนจักร ประทานพระหรรษทานให้คู่สมรสมีความรักต่อกันด้วยความรักที่พระคริสตเจ้าทรงรักพระศาสนจักร ดังนี้ พระหรรษทานของศีลนี้จึงบันดาลให้ความรักประสามนุษย์ของคู่สมรสมีความสมบูรณ์ ทำให้ความเป็นหนึ่งเดียวกันของเขาทั้งสองมีความมั่นคงลบล้างไม่ได้ และยังบันดาลให้เขาศักดิ์สิทธิ์ในการเดินทางไปสู่ชีวิตนิรันดร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง การสมรสตั้งอยู่บนการแสดงความสมัครใจของคู่สมรส นั่นคือความตั้งใจว่าจะมอบตนให้แก่กันอย่างเด็ดขาด เพื่อจะดำเนินชีวิตในพันธะแห่งความรักที่ซื่อสัตย์ที่พร้อมจะให้กำเนิดบุตร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม เนื่องจากว่าการสมรสทำให้คู่สมรสมีสภาพชีวิตร่วมกันอย่างเปิดเผยในพระศาสนจักร การประกอบพิธีสมรสจึงต้องทำภายในการประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าพระสงฆ์หรือพยานที่พระศาสนจักรรับรอง พยานสองคนและชุมชนผู้มีความเชื่อ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ เอกภาพ การแยกจากกันไม่ได้ และเจตนาพร้อมจะมีบุตร เป็นสาระสำคัญของการสมรส การมีภรรยาหลายคนขัดแย้งกับเอกภาพของการสมรส การหย่าร้างแยกสิ่งที่พระเจ้าทรงรวมไว้ด้วยกัน การไม่ยอมมีบุตรทำให้ชีวิตของคู่สมรสต้องแยกจากพระพรประเสริฐสุดของการสมรสคือการมีบุตร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า การแต่งงานใหม่ของผู้ที่หย่าร้าง ขณะที่คู่สมรสที่ถูกต้องยังมีชีวิตอยู่ เป็นการขัดกับพระประสงค์และกฎหมายของพระเจ้าตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอนไว้ เขาเหล่านี้ไม่ได้แยกตนจากพระศาสนจักร แต่ไม่อาจเข้าไปรับศีลมหาสนิทได้ เขาจะดำเนินชีวิตคริสตชนของตนโดยเฉพาะเมื่ออบรมเลี้ยงดูบุตรในความเชื่อ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บ้านคริสตชนเป็นสถานที่ซึ่งบรรดาบุตรรับข่าวดีประการแรกของความเชื่อ นอกจากนั้น บ้านของครอบครัวจึงรับชื่อได้อย่างถูกต้องว่าพระศาสนจักรในบ้าน เป็นชุมชนแห่งพระหรรษทานและการอธิษฐานภาวนา เป็นโรงเรียนสอนคุณธรรมแบบมนุษย์และความรักแบบคริสตชน
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า